เดี๋ยวเรามาลงงานตากับงานแก้มกันต่อเลยนะ ด้วย palette ของ อายแชโดว์ ของ Pink Flash ตัว ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม นะ วันนี้จะลงด้วยสีเข้มก่อนนะ แล้วก็จะตามอ่าค่อยๆไล่ตัวเปลือกตาของเราไปเรื่อยๆนะ เป็นโทนสียังไงเดี๋ยวติดตามกันนะขั้นแรกก็จะลงเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ใช้สีแดงลงไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ไก่จะลองทำดูนะ ก็เห็นที่คลิปเขาทำนะ รู้สึกว่าเออเฮ้ยเข้าท่าเงี้ยสวย แล้วเขาก็ใช้สามสี นะ ประมาณนี้นะ ลงสีแดงลงไปแล้วนะคะ แล้วก็แม่ไก่จะลงเป็นสามสีนะตรงเปลือกตานะคะ วันนี้จะลองลงเป็นสามสีนะ แล้วก็จะใช้ตัว สีขาวในการคั่นกลางนะคะ สีขาวในการคั่นกลางผสมตัว glitter ตัวนี้นิดนึงนะ
มันรอมันตรุมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทางอาใจมาผู้สาวเฮาเสกเอาเรือนหอ ก็ไปในงานมันดังสถานสันหลังข้างเฮือนวันไหนสาธุออกสาเกิดขึ้นนี่เสกเขาแต่แต่ละเนาะ เขาคงเสกันเขาคงสีย่องจนพอคอยองแล้วแต่สีเหตุกันโลทอพออยากขึ้นว่าไปบาดใจ ให้เสือกให้สันมันนำแนวซาเด้อสามไม่ได้คืนสาววันละสันลาได้เอินนายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายเด้อเด้อ ยามเธอกอดกันละกับเขา ให้คิดฮอดแฟนละเขาที่เคยกอดเศร้ากอดแรง เอินอายเด้อเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเก่า
นึกว่าใส่ซองมาด้วย
เอินเสืออายเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแหง
เอวมาเอวมา
มันรอบมันตรุมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทางอาใจมาผู้สาวเฮาเสกเอาเรือนหอ ก็ไปในงานมันดังสถานสันหลังข้างเฮือนวันไหนสาธุออกสาเกิดขึ้นนี่เสกเขาแต่แต่ละเนาะ เขาคงเสกันเขาคงสีย่องจนพอคอยองแล้วแต่สีเหตุกันโลทอพออยากขึ้นว่าไปบาดใจ ให้เสือกให้สันมันนำแนวซาเด้อสามไม่ได้คืนสาววันละสันลาได้เอินนายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายเด้อเด้อ ยามเธอกอดกันละกับเขา ให้คิดฮอดแฟนละเขาที่เคยกอดเศร้ากอดแรง เอินอายเด้อเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเก่า
นึกว่าใส่ซองมาด้วย
เอินเสืออายเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแหง
แฟนนาคอยู่ไหนเนาะ เฮ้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  อยู่ไหนกันเนาะแม่นาคที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา
แล้วก็จะลงเป็นงานแก้มนะด้วย palette อายแชโดว์ ของ Pink Face ตัวเดิมนะ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม นะคะ ก็จะลงเป็นเนื้อแบบสีอ่อนๆก่อนนะคะ สีอ่อนๆก็จะใช้เบอร์ ศูนย์สอง ลงก่อนนะ เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูออกอ่าขาวๆหน่อยนะ สีชมพูอ่อนมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะ ก็จะลงแถบๆๆๆแถบๆลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองข้าง ลงไปแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ มันจะดูกลืนไปกับผิวเลยนะคะ ก็ลงตรงอ่าช่วงของจมูกนิดนึงก็ได้นะคะ ลงประมาณนี้นะ ชมพูชมพูขึ้นมาอีกก็จะไปใช้เบอร์ศูนย์สามนะอันนี้จะออกเป็นสีออก ชมพูส้มๆนะชมพูอมส้มขึ้นมานะคะก็จะได้สีที่ชัดขึ้นมาแบบนี้นะคะลงลงสีอ่อนก่อนนะคะแล้วค่อยลงสีเข้มตามหลังนะก็จะได้เนื้อผิวแบบนี้เลย นี่นะ จะออกเป็นสีส้มอมชมพู นะคะสีส้มอมชมพูประมาณนี้เลย เห็นไหมสีส้มอมชมพูประมาณนี้นะคะลงประมาณอ่าช่วงหน้าแก้มของเราตรงนี้นะคะ ก็จะได้สีชมพูส้มๆแบบนี้เลย อ่ะงานแก้มของเราก็จะออกเป็นสีส้มๆอมชมพูนิดนึงนะแล้วก็จะใช้แปรง ตัวใหญ่ปัดให้เขาเข้ากัน นะแปรงหน้าใหญ่ๆปัดให้เขาเข้ากันแบบนี้ เพื่อเป็นการเกลี่ยสีนะคะบางทีสีมันแจ๊ดไปก็ทำให้เขาซอฟลงนะคะประมาณนี้ก็จะได้ออกประมาณนี้เลยนะเห็นไหม งานแก้มก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะลงเป็นงานจมูกนะคะจมูกก็จะลงเป็นตัว palette ของอายแชโดว์ของ Wing Flash ตัวเดิมนะทำให้มีตัวสันดั้งขึ้นมานะก็จะเลือกใช้เป็นเบอร์ศูนย์ ศูนย์สองนะคะจะเลือกใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองตัวนี้นะคะแล้วก็ผสมไฮไลท์หน่อยนึงนะคะผสมไฮไลท์เกลี่ยเข้าไปแบบนี้เลยนะคะลงให้เป็นลักษณะอ่า ตัว ตัว V นะคะลงให้เป็นลักษณะตัว V แบบนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าโครงจมูกของใครเป็นแบบไหนนะคะก็ลงขึ้นมาแบบนี้นะโค้งๆนะดูดั้งแม่ไก่นี่ไม่มีเลย แล้วก็ตรงนี้ <laughs> จะลงประมาณนี้นะ ก็จะลงเป็นลักษณะแนวแบบนี้ แล้วก็จะใช้ตัว แปรงเกลี่ยนะโดยการใส่ไฮไลท์ไปนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นจมูกเนื้องานแบบนี้เลยนะคะ จากเมื่อกี้นี้จมูก ไม่ค่อยมี นะจากเมื่อกี้จมูกดูไม่ค่อยมีสันมีอะไรนะแล้วก็ปัดให้น้องขึ้นมาแบบนี้ได้เลย อ่ะก็จะได้จมูกประมาณนี้ขึ้นเป็นสันแบบนี้นะคะโดยการเกลี่ยให้น้องเขาเนี่ยเข้ากันดูเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็จะได้จมูกพุ่ง ประมาณนี้ อันนี้ก็จะใส่ไฮไลท์ตรงกลางนิดนึงนะคะไฮไลท์ตรงกลางนิดนึงใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะใส่ไฮไลท์นิดนึง ใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะใส่ดั้งนิดนึง จมูกมีจมูกขึ้นมาแล้วเห็นไหม แบบนี้เลยนะ ค่อยๆหัดนะแรกๆแม่ไก่ก็ทำให้เป็นนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะแต่ก็รู้สึกว่าดูแล้วมันมีดั้งขึ้นมานะคะ ดูแล้วลักษณะว่ามีดั้งขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆฝึก ประมาณนี้นะก็จะได้ดั้งขึ้นมาแบบนี้เลย เดี๋ยวขอลงไฮไลท์ เห็นไหมดั้งเราก็จะ พุ่งโฉดเฉียวเฉียวขึ้นมาเลย ก็ปัดไฮไลท์ตรง หน้าผากนิดนึง จะไม่ปัดเยอะนะคะ แล้วก็ ใช้แปรงใหญ่นิดนึงนะ ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับตัว Palette Eyeshadow ของ Pink Flash นะคะแม่ไก่ก็ทำให้ดูแล้วเนาะก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะคะอยู่ที่ว่าเราผสมสีนะผสมสีให้เข้ากันก็จะได้เนื้อผิวหรือว่าเนื้องานออกมาประมาณนี้ วันนี้โทนสีหน้าก็จะออกมาเป็นลุคแบบนี้นะคะด้วยการใช้ Palette Eyeshadow ของ Pink Flash ที่หนึ่งเบอร์จะมีให้เลือกถึงสิบเฉดสีแบบนี้นะคะหนึ่งเบอร์จะมีให้สิบสีแบบนี้นะก็เลือกเอาในตะกร้าด้านล่างตรงนี้ของแม่ไก่นะมีตั้งแต่เบอร์ศูนย์หนึ่งถึงเบอร์ศูนย์สามนะแล้วแต่ว่าเราชอบโทนแบบไหนนะก็สามารถที่จะกดได้เลยในตะกร้าด้านล่างตรงนี้นะอันนี้คือการผสมสีของแม่ไก่นะจะใช้เบอร์ศูนย์สองเป็น Palette Eyeshadow ของ Pink Flash ทั้งคู่เลยนะใช้เบอร์ศูนย์สองกับเบอร์ศูนย์สามผสมกันก็จะได้เนื้องานออกมาประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าสาวๆท่านไหนที่ชอบแนวสไตล์แบบนี้ก็สามารถที่จะกด Palette Eyeshadow ของ Pink Flash นะที่อยู่ในตะกร้าด้านล่างตรงนี้ของแม่ไก่ได้เลยจ้ะนะ